สวัสดีครับผมพบกับเราพังสมหญิงพังส้มโอนะครับผม สวัสดีพังสมหญิงพังส้มโอครับผม สวัสดี FC ทุกท่านครับ วันนี้ก็มาถ่ายพี่ส้มโอครับ วันนี้ ครั้งที่6แล้วครับผม อ๋อวันนี้ครั้งที่6ครับ ครั้งที่6แล้วครับ น้องส้มโอเรา ครั้งที่6แล้ว กับน้องไมเคิลครับ โอ้กินอย่างอร่อยเลยครับเนี่ย กินแบบอร่อยเลยครับ กินเลยครับ กินแบบอร่อยแล้ว วันนี้กินอ้อยครับ กินอ้อย2 วันแล้วครับ อาจารย์ตาแอมลอย ครั้งที่6แล้วครับเนี่ย พลายไมเคิลของเราขึ้นง่ายครับผมครั้งเดียวก็เสร็จเลยครับ ไม่ต้องขึ้นเยอะครับ เหนื่อยครับ เป็นครั้งเดียวได้เลยโอ้โหสุดยอดมากครับเนี่ย ไม่เป็นสองรองใครครับผมของพลายไมเคิลครับผม ก็ น้ำเชื้อกำลังดีครับ อายุ14 ปีครับ ก็ที่จะออกก็2 เชือกนี่ครับปีใหม่นี่ครับแล้วก็ท้องอีก3 เชือกครับ พลายไมเคิลครับผม เป็นหมู่บ้านของสลาครับเป็นช้างตกงานมาจากพัทยาครับ มาด้วยกัน มาจากพัทยาครับพลายไมเคิลของเรามาจากบ้านชาวเขาครับ ส่วนส้มโอเรามาจาก หัวหินครับ มาจากหัวหินครับประจวบครับผม มา5 เดือนแล้วครับพี่ส้มโอเราตกงานมาจากดำเนินโอมาจากหัวหิน5 เดือนแล้วเข้า5 เดือนแล้วครับ มาอยู่บ้านได้5 เดือนแล้วครับผม กับพี่สมหญิงเราน้องสมหญิงเรา ได้มา5 เดือนแล้วครับ นี่ก็ผสมได้ 6 ครั้งแล้วนะครับผม ของพี่ส้มโอเราครับผม กับพลายไมเคิลครับผม ก็ผสมนู่นแหละประมาณ 10 กว่าครั้งแล้วก็จะหยุดครับ รอให้ตัวผู้เขาพักผ่อนครับ แล้วก็จะไปงานช้างครับ ไปงานช้าง เอาพี่สมหญิงไปครับ ไปงานช้างครับ พลายไมเคิลไม่ได้ไปนะครับ งานช้าง ไปแต่ยอดทองครับ ตัวจัดเลยครับ ตัวนั้นครับ ตัวเด่นเลยครับ ไปยอดทอง พลายยอดทองเราครับ จะไปงานช้าง จะไปก่อนเพื่อนครับ เพราะว่าเป็นช้างแสดงครับ โอ้ กินอย่างอร่อยเลยครับผม วันนี้กินแบบอร่อยเลยครับ นู่น ควาญเขาจัดเต็มเลยครับวันนี้ เมื่อวานเขาไปฟันอ้อยเอง ฟันมากับมือครับ ฟันมากับมือให้กินกับมืออีกครับ
สดด้วย
สดๆ ด้วยครับ สดๆ ซิงๆ เลยครับ นี่ครับ เป็นดอกที่ 6 แล้วครับ ครั้งที่ 6 แล้วครับ พี่สมหญิงเรา โอ้ พี่ส้มโอกับน้องไมเคิลครับ หนุ่มน้อยผู้มีอนาคตไกลครับ รูปหล่อครับ นิสัยดีครับผม อ๋อ ครั้งที่ 6 แล้ว พี่ส้มโอเรา ขอให้ติดเด้อครับเด้อ ขอให้ติดนะครับ ขอให้มีตัวเล็ก ขอให้มีตัวน้อย สาธุ สาธุ พระครูประกำ ช่วยคุ้มครองกอนเจ้า ออนบืน ออนเจียง ออนนรบือลือซา ออนทาสมางนะ โอ้ย พระครูประกำเฮ้ย หมอเฒ่าหมอหลวงกระเดล จอยกอนเจ้า นี่ครับ โอ้ พี่ส้มโอเรากับน้องไมเคิลครับ กินอยู่ด้วยกันครับผม ก็ให้อยู่ด้วยกันประมาณ 30 นาที แล้วก็พี่ส้มโอเราจะได้เอากลับบ้านครับ ให้กินอยู่ด้วยกันก่อนครับ ผสมเสร็จก็ให้กินอยู่ด้วยกันก่อน อ๋อ นี่ครับ ตอนนี้ฝากบอก FC ทุกท่านครับ ตอนนี้คะแนนยังไม่ขึ้นเลยครับผม <laughs> โอ้ เขาผสมจะเสร็จแล้วครับนี่ แต่คะแนนยังไม่ขึ้นเลยครับ ยังเหมือนเดิมครับ คะแนนอยู่ที่ 2,000 คะแนนครับผม ได้แค่สองท่านเองครับ สองท่านก็เขางดสงวน ชื่อครับ ไม่ออกชื่อครับ ไม่ออกนามไม่ให้ออกเสียงเรียงนามครับ ท่านบอกว่า FC ครับ FC ก็ขอบคุณมากครับผม นี่ครับเป็นครั้งที่6แล้วครับ ที่ช่วย <coughs> สร้างฝันให้กับน้องส้มโอเราครับ ครั้งที่6แล้วครับผม FC ทุกท่านครับ ก็ท่านใดที่จะช่วยอีกก็ช่วยได้นะครับผมเพราะว่ายังไม่ได้ปิดเลยครับเพิ่งได้ 2,000 คะแนนเองครับผม ก็ FC ท่านใดที่จะช่วยก็ช่วยได้นะครับผม ช่วยให้น้องสร้างฝัน พลายไมเคิลกับพี่ส้มโอเราครับอันนี้ก็ครั้งที่6แล้ว ก็จะหยุดนู่นแหละก่อนจะไป งานช้างที่สุรินทร์ครับจังหวัดสุรินทร์ ก็จะหยุดผสมครับ นี่เป็นครั้งที่6แล้วครับ กินอย่างอร่อยเลยครับผม ฝากบอก FC ทุกท่านด้วยนะครับผม ครั้งที่6แล้ว FC ที่ช่วยสร้างฝันมาครับ FC ที่ช่วยสร้างฝันมาครับสองท่านก็ครั้งที่6แล้วครับผม ฝากบอก FC ด้วยครับครั้งที่6แล้วครับ นี่ครับ โอ้หมอน่าจะลอยนี่ โอ้โหกินแบบอร่อยเลยครับ วันนี้จัดเต็มครับวันนี้โอ้เหมือนบุฟเฟ่เลยครับผม อ๋อ นี่ก็ FC นะครับที่ท่านได้ส่ง ค่าอาหารมาครับผมก็ได้ไปตัดมาให้น้องช้าง4ท่าน4เชือกแล้วครับให้น้องช้างมา4เชือก ก็มียอดทอง แล้วก็พลายไมเคิลแล้วก็พี่ส้มโอเราแล้วก็น้องสมหญิงเราครับ ก็ขอบคุณมากครับผม ที่ท่านมี จิตศรัทธาครับที่ให้ค่าอาหารมาให้กับน้องช้าง4เชือกครับก็ขอบคุณมากครับผม นี่น้องช้างก็ได้กินแล้วครับแบบอร่อยเลยครับผมแบบบุฟเฟ่เลยครับ นี่ครับก็จะประมาณนี้ครับผม ก็มี FC ที่คอมเมนต์มาว่าให้ผมไปถ่ายบัวบานผมก็ไม่กล้าไปถ่ายนะครับ ว่าบอก FC ด้วยไม่กล้าไปถ่าย ไม่กล้าไป เพราะว่าเขา ไม่กล้าไป คน ไม่กล้าไปถ่ายช้างเขาครับมันช้างเขาดังแล้วครับ ไม่กล้าไปถ่ายของเขาครับ ถ้าจะไปถ่ายก็ต้องไปขอเขาก่อน ต้องขออนุญาตก่อนถึงจะไปถ่ายได้ครับ ก็ไม่ได้ไปถ่ายครับไม่ได้ไปถ่าย ฝากบอก FC ด้วยครับไม่กล้าไป เดี๋ยวถ้ามีเผื่อมีโอกาส เสือสิงห์มาบ้านตาลุนก็จะขอไปถ่ายที่บ้านเขา ให้เจอที่บ้านตาลุนก่อนครับ วันไหนที่เจอกันอยู่ที่นู่นก็จะคุยกันแล้วก็จะขอเขาให้ ผมจะไปขอไปถ่ายที่นู่น ต้องขอเขาก่อน ถ้าไม่มีเจ้าของเขาอยู่ก็ไม่กล้าไปถ่าย ก็ตอนนี้ครับ ผสมได้6 ครั้งแล้วครับผม พลายไมเคิลกับพี่ส้มโอเราครับ โอ้วันนี้จัดเต็มเลยครับทั้งสับปะรดทั้งหญ้าเนเปียทั้ง อ้อยครับกินเต็มที่เลยครับโอ้ดูควานบำรุงอย่างเต็มที่เลยครับ นี้ก็สับปะรดที่น้องเสือเอามาให้นะครับเมื่อวานครับเอามาให้ชาวช้างตกงานครับ ก็ขอบคุณมากครับผม ควานเสือกับควานสิงครับ นี่ที่ช่วยช้างตกงานครับนี่สับปะรดมา ก็มาเที่ยวแรกก็มาจากบ้านศาลาครับมาหมู่บ้านศาลาเที่ยวแรกก็28 เชือกครับ แจกสับปะรดครับมาแจกสับปะรดที่นี่ครับ ก็ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณควานเสือกับควานสิงห์มากครับผมที่ช่วยเหลือช้างตกงาน คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ FC ทุกท่านครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยครับอันนี้เป็นช่องพังสมหญิงกับพังสมโอครับเป็นช่องเล็กๆช่วยติดตามหน่อยนะครับผม ว่าคู่นี้เขาจะสร้างฝันไปถึงไหนครับ ก็ฝากบอก FC ทุกท่านด้วยนะครับผม คะแนนยังไม่ขยับเลยครับ คลิปนี้ฝากเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับผม ขอบคุณมากครับ